สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็พบกับเรียนรู้ภาษาไทยจากสื่อมวลชน และผมธีระพงษ์ โสดาศรีอดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะเสนอ ชื่อประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงของเรานะครับที่สื่อมวลชนมักจะใช้พูดกันผิดๆหรือเขียนกันผิดๆอยู่เสมอนะครับเริ่มจากเมียนมา หรือพม่าก่อนก็แล้วกันนะครับ เมียนมาเนี่ยนะครับ ก็ กับพม่า ราชบัณฑิตยสถาน กำหนดให้ใช้ได้สองอย่างเลยนะครับ คือจะบอกว่าเมียนมาก็ได้ไม่ใช่เมียนมานะ อย่าไปออกเสียงว่าเมียนมาต้องเมียนมา การเขียนเมียนมาเนี่ยครับเมียนก็ สระเอ มอม้าสระอียอยักษ์ แล้วก็นอหนูหรือมอม้าสระเอียเนี่ยครับ นอหนูนะครับเมียนมาตอนนี้ มาก็ไปไปมามานี่แหละนะครับไม่มีรอเรือกรันนะครับภาษาพม่าเนี่ยไม่มีรอเรือกรันย้ำเลยนะครับเมียนมาต้องออกเสียงเมียนมา ถ้าหากว่าจะพูดว่าพม่า ก็พูดพม่าได้นะครับ พม่าก็ได้ที่เราคุ้นปากชินปากหรือจะบอกว่าเมียนมาก็ได้ถูกทั้งนั้นครับนิราชบัณฑิตยสถานเป็นคนบัญญัติศัพท์ให้เราพูดอ่านแบบนี้นะครับไม่ใช่ผมมาบอกท่านเองนะครับ ฉะนั้นความเป็นมาสักนิดหนึ่งนะครับเมียนมาเนี่ยครับหลังจากรัฐบาลทหารนะครับขึ้นมาครองอำนาจแล้วก็เปลี่ยนชื่อจากพม่าซะ ซึ่งพม่านั้นนะหรือว่าเบอร์มาเนี่ยนะครับก็เป็นชื่อ ที่อังกฤษเคยตั้งให้กับพม่าในฐานะเป็นเจ้าอาณานิคมครับ ก็บอกว่าเอาให้เรียกว่าเบอร์มาเราก็พม่า เบอร์มาเนี่ยครับเป็นชนกลุ่มใหญ่ที่สุดของพม่า พม่ามีหลายชาติพันธุ์นะครับประมาณ 70-80 ชาติพันธุ์นั่นนะครับแต่ว่าชาติพันธุ์เบอร์มาใหญ่ มากเหมือนกับประเทศไทยเราแต่ก่อนชื่อสยามนี่แหละเนาะ ฉะนั้นกลุ่มไทยเนี่ยครับมีมากกว่าไทยเราก็มีหลายชาติพันธุ์เหมือนกันนะครับเช่น ไทย ลาว มาลายาหรือไทยลื้อไทยดำแสกส่งกะลาอะไรต่างเหล่านี้นะครับ นั่นก็คือ คำว่าไทยเนี่ยเชื้อชาติไทย มีอำนาจมีอิทธิพลมากกว่าก็เลยเปลี่ยนจากสยามมาเป็นไทยนะครับจนถึงปัจจุบันนี้เช่นเดียวกันกับพม่าครับเบอร์มาก็เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับอังกฤษก็เลยนะครับให้เรียกว่าเบอร์มานะครับหรือไทยเราเรียกพม่าเนี่ยแหละตอนนี้พอรัฐบาลทหารของพม่าขึ้นมามีอำนาจก็เปลี่ยนชื่อจากเบอร์มานะครับที่เป็นของชาติใดชาติหนึ่งหมายถึงชาติพันธุ์นะครับชาติพันธุ์ใดชาติพันธุ์หนึ่งนั้นก็เปลี่ยนมาเป็นเมียนมาซะ เมียนมานี่แปลว่าเข้มแข็งขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยจะคุ้นปากคุ้นตา บางท่านก็ยังผิดๆนะครับเรียกกันผิดๆฉะนั้นราชบัณฑิตยสถานก็เลยบอกว่าเอาอย่างนั้นก็ให้ใช้ได้ทั้งสองคำก็แล้วกัน จะบอกว่าเมียนมาก็ได้ ต้องมานะถ้าอันนั้นอย่าไปบอกเมียนมาผิดนะครับถ้าพม่าโอเคนะครับเราก็ชินอยู่แล้วนะครับการเขียนเมียนมาก็ มานี่ไม่มีรอเรือกรันนะภาษาพม่านี่ราชบัณฑิตยสถานบอกไว้เอาละครับวันนี้เอาเฉพาะชื่อของพม่าหรือว่าเมียนมาให้ท่านได้รับทราบก่อนนะครับรายการเรียนรู้ภาษาไทยนะครับจากผมธีระพงษ์ โสดาศรีวันนี้จากลาท่านไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ